สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ อยู่กับแป้งกุสุมาเด้อพี่น้อง วันนี้นะคะ งานเราอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ พี่น้องก็มาปูสาดนะคะ อยู่วัดบ้านสะคูนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะหน้าเวทีของเราสาด อะยะแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ไปกันเลย <laughs> ทะแดแดแดม อันนี้เวทีของเรานะคะ นี่ คืนนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะ นี่สาดมาปูเต็มแล้วนะคะ ท่านใดที่เอาสาดมาปูต้องหาแนวเต็งนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเทิงลมนะคะ ลมจะพัดสาดของท่านไปได้ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่ง แนวกินของซื้อของขายนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากเลยตอนนี้ ตอนนี้หิวข้าวนะคะ ก็จะมีบูธนะคะ บูธผลิตภัณฑ์ ของเราผู้ให้การสนับสนุนเปาซุปเปอร์นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำนะคะฟอเร่นะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ล้างจานโปร เจอใครนะ เจอน้องไอซ์นะคะ ได้หยัง ขนม เนาะปวด หิวข้าวมากเลย ช่วงนี้ก็ แลงๆสิหาตำบักหุ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้มีหยังกินแหน่มีฮอดคอหมูย่าง เบสิกเลยก็คือลูกชิ้นกับปิ้งปลาหมึกเนาะ แต่เก่ามีก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะ เฮ้ย นี่ร้านตำบักหุ่งเห็นแล้ว สิได้ตำบักหุ่งล่ะมื้อนี้ พื้นที่บริเวณภายในวัดนะคะ ตอนนี้อุ้ย นี่พี่น้อง เราเดินดูสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ <laughs> ย่างเบิ่งจักรอบหนึ่งก่อน อุ๊ยมีฮอดแดดเดียวค่ะ หมูกับเนื้อแดดเดียว นี่ล่ะอันหนึ่งแนวสิได้ ของเล่นก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ สิเป็นปาโป่งปาเป่าสไลดอกสไลเดอร์นี่เด้ เห็นแล้ว เห็นสไลเดอร์กับเด้งดึงแล้ว <laughs> นี่อ๋อ gift shop ก็มีอุ๊ยพี่น้อง นี่กุสุมาถูกใจสิ่งนี้มากเลยร้านผลไม้นะคะ ผลไม้แบบ ประทับใจมากนะคะ gift shop พี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปเลือก gift shop ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีเด้อ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้นะคะแอปเปิลปั่นนะคะแอปเปิลสดปั่น สดชื่นมากเลย เดี๋ยวไปหาส้มตำนะคะ หาตำบักหุ่งบัดนี้นี่ อยากกินได้ทุกมื้อก็แม่นตำบักหุ่ง <laughs> นี่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราได้นะคะ ขาดบ่ได้เลยคือตำบักหุ่งนะคะ เอ้ย น้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปเบิ่งหลังเวทีกันนะคะมื้อนี้บรรยากาศหลังเวทีของเราเป็นยังไงบ้างนะคะพื้นที่แคบบ่หรือว่าใหญ่บ่กว้างขวางบ่นะคะ นี่พามาเบิ่งผลิตภัณฑ์ก่อน พี่น้องผู้ใดมาเที่ยวงานหมอลำซานเล้าเด้อพี่น้องเด้อมาฟังลำพี่น้องสามารถมาเลือกซื้อนะคะ มาเลือกซื้อสินค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้นะคะ หนูเองก็ใช้นะนี่ผลิตภัณฑ์อาบน้ำครีมฟอเร่นี่ แป้งก็ใช้นะคะ แป้งใช้สีชมพูที่เป็นดอกกุหลาบนะคะ หอมดีค่ะ ขวดบักใหญ่หนึ่งบ่ทันได้เบิดอยู่ซื้อแต่โดนๆ ขวดบักใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ หัวหน้าก็กำลังไลฟ์สดนะคะพู้นอยู่ฝั่งพู้นเห็นบ่บุ อยู่ไกลๆอยู่หน้าเวทีนะคะ มีผู้ใดเห็นบ่ <laughs> ว่าสิซูมให้เบิ่งก็ซูมบ่ได้มือหนึ่งถือตำบักหุ่งนะคะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4-5 โมงประมาณนี้แหละค่ะนะคะ หัวหน้าบูธจักรพันธ์นะคะก็กำลังไลฟ์สดนะคะทักทายพี่น้อง พี่น้องวันที่ 4นะคะ วันที่ 4 มีไลฟ์สดนะคะ พี่น้องอยู่ที่อุบล พี่น้องปะทะนะคะผีปอบอาพวงปะทะเจมิ่งนะคะ ช่างซ่อมพัดลม พี่น้องอย่าลืมสนับสนุนนะคะ ให้กำลังใจไลฟ์สดด้วยนะคะ ผ่านทางซานเล้าออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อแฟนเพจนะคะ นี่เราก็มาดูที่ของเรานะคะ พี่กล้าวนะคะ นี่กำลังจะจัดเตรียมที่นั่งให้นะคะ นี่หลังเวทีค่ะ ทางนั้นก็เป็นเต็นท์พู้นนะคะ เต็นท์สุดๆเพิ่นก็กำลังเสียบขนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์รวมเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ตั้งนะคะ ตั้งฮ้านพระ สาวแหล่กับพี่หมอนศรีก็กำลังตั้งนะคะฮ้านพระนะคะ นี่ล็อกนี้สิเป็นฮ้านพระ เป็นพี่หมอนศรี อีกล็อกนี้ก็จะเป็นศิลปินผู้ที่ได้อยู่เต็นท์รวมนะคะ รวมถึงพิธีกรโมด้วยนะคะ พิธีกรโมเพิ่นบ่ได้ฮอดนะคะ นี่ก็จะเป็นของรังแป้งกุ <laughs> ตั้งหม้องนี้เด้มื้อนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะคะ ศิลปิน เต็นท์ส่วนตัวบ่น้อเต็นท์แทมลอยเบิ่งหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นเต็นท์นางเอกพราวเดือนนะคะ พระเอกเอกแล้วก็พี่นางเอกก้อยอรวรรณอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์สาวนางเอกสาวนะคะ แม่บุญเลิศเว้าแรงบ่ได้ค่ะ ไม่กล้าเข้าไปบ่ได้เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังพักผ่อนอยู่ยังไม่อยากรบกวนนะคะ นี่ๆตำข้างหน้าเนี่ยค่ะตำร้านชื่อยำอะไรนี่แหละ
ว่าจะบอกให้ไปซื้ออีกร้านนั้นอยู่
แน่ๆๆๆเลยบ่ทันสวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังหั่นแตนนะคะ
อุ้ยเหมือนน้ำแอปเปิลปั่นเลย
เท่าไรเออเท่าไรคะพะนะอันเฮ็ดหยังกินคะมื้อนี้ จั่งใดจั่งว่าเท่าไรคะพะนะ
หมดหม้อนี่เหรอจ๊ะ
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะวันนี้ อืม พระเอกแบงค์นะคะพระเอกแบงค์ก็กินไปแล้วเนาะส้มตำเมื่อกี้นี่
กินไปแล้วครับตำร้านเดียวกันบ่นี่
เอาไปได้ส้มตำมาแต่ไหน
นี่ไงร้านอยู่นี่แต่ว่าน่าจะคนละร้านกับพระเอกแบงค์นะคะ
มันก็จะแซ่บแถบย่างไปหาหันคือ
เนาะ
ชิมไหมยังไม่กิน
บ่เห็นว่ะ
อ้าวมันเป็นร้านยำ
ขอชิมหน่อยได้ไหม จะไปซื้อ
เบิ่งเด้อแซ่บหรือบ่แซ่บ
ว่าจะกินส้มตำด้วยตอนแรกน่ะบ่เห็น
เขียนว่ายำยำรสเด็ดนี่แหละป้ายสี
แซ่บดูแซ่บดู
แดงๆ แล้วจะมีตัวหนังสือเล็กๆเขียนว่าตำ <laughs> อร่อยใช่ไหมคะการันตีโดยพระเอกเมฆนะคะนี่ <chuckles> ยกโป้พร้อม อ้าวเพิ่นเข้าแล้วก็เข้านำแหน่ซั้น
เริ่มจากเขาแล้วก็ตอบว่าไกลๆเลย
อืม
เอาขึ้นไปทางสั่นเนาะ
พระเอกเอกนะคะอืม
บ่แลดอก บ่แมน
พักผ่อนนะคะเป็น
เอาหมวกปีกทำไม
พักผ่อนอยู่นะคะนี่ กำลังพักผ่อนนะคะนางเอกจอมแจมนะคะรอ รอเข้าเต็นท์นะคะ ฮะ แม่น พระเอกโอ๊ะ
เอ้า
อุ๊ย พระเอกแม็กพะนะ <laughs>
สวัสดีครับอันเด่น
อันนี้เป็นอันวิดีโอคลิปค่ะในช่อง
โอ้
True Move โอ้ยูทูบแหน่ว่าไปอีกแล้ว
มื้อนี้เราอยู่ไสเกาะอันบ้านสะคุณ
แม่นค่ะมื้อนี้อยู่วัดเนาะอยู่
ลำปลายมาศ พากันนั่น
บุรีรัมย์นะคะหนาวบ่คะมื้อนี้
พากันนั่งเล่นแต่เดะเราแต่มาฮอด มันหนาวเดะแท้หนาวแล้ว
หนาวแล้วเนาะ
อือหนาวบัดนี้อั่น จักหน่อยแฮ่งสิหนาวกว่านี้
จักหน่อยสิหนาวกว่านี้ดึกมาแม่นบ่คะ
คาดว่า มัน แม่นมันหนาวช้าอยู่ปีนี้ตามจริงมันหนาวตั้งแต่พู้นลอยกระทงแล้วเดะ
อืม
อันพู้นบ่ได้หนาวลอยกระทงบ่ได้หนาวอยู่
หนาวจั่งซี้มีคนกอดไปค่ะ
อือ
หือ
กอดแต่แขนนี่
กอดแต่แคน
อืม
บอกว่ามันกอดแต่หมอแคนนำกันเอ้า <laughs> ว่ามันกอดแต่หมอแคนนำกันเนาะ
อยู่สามคนก็กอดหมดนี่ล่ะ
อืม กอดหมอแคนบอลมีคนกอดแล้วบ่ค่ะ บ่ให้ไปกอดดอกกุยพะนะโอ๊ย
บ่อาบน้ำเดะ
อาบบ่อาบน้ำเป็นจั่งซั้นล่ะเนาะ
หนาวหนาวมานี่บัด
อาบจักเทื่อไปคะนี่
โอ๊ยอาบแล้ว
อาบแล้วเนาะ
แม่นอาบแต่ปีกายปีนี้บ่ได้อาบ <chuckles>
อาบโอ๊ย เออ
อืมน้องพอกเนาะ
อุ๊ย หนาวอีหลี
ถ้าน้องพอกเป็นตาหนาวแล้วบ่
มื้อนั้นฉันบอกว่าโชคดีเด้อว่าซั้นฉันก็ได้ไปนอนเฝ้าข้าวกับพ่อซ้ำ <laughs> ฉันก็บ่ได้ไปเฝ้าข้าวแต่อยากหัวคือหยังนี่อั่นบ่ได้ไปเฝ้าข้าวเดะไปเฝ้าพ่อเลาไปนอนเทิงอั่น หลังรถอีแต๊กแหม
บ่
16องศานั่นบู๊ยแฮ่งลมๆอยู่นะ
กลับบ้านรอบแรกผู้เฒ่าก็เกี่ยวข้าวมาให้ตี
อืม
หยุดยาวบ้าผู้เฒ่าเข้าอย่างแท้ก็แล้วแล้วธงใหญ่แล้วหมดข้าวไทยใหญ่ๆแล้วหมดเหลือตะกร้าหนึ่งกลับไปได้ตีข้าวอีกคือเก่าพี่น้อง
เออ <chuckles> ดีหลาย
กลับไปเที่ยวนี้ถ้าได้ตีข้าวอีกสิบอกเลาขาย
<chuckles> เดี๋ยวกลับอีกเทื่อหนึ่งก็ขายข้าวแล้วพระเอกปั๊กเฮ็ดหยังน้อ
วันนี้ระวังในตีกูบ่มีให้แนวให้มึงตีแล้วล่ะปีหน้าพุ่นน่ะแล้วว่ะ
นี่หรอกครับ
ซี้นหลอดแซ่บบ่
มาเด้อแต่ว่าเหลือตอนเดียว
เอ้า โอ้ ของสาวแหล่บ่นี่
ของผมเองครับ
ป๊าด ฮะ ของพระเอกปั๊กติ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำ กินนะเนี่ย
<chuckles>
กินนะเนี่ย